สนับสนุนโดยบีทาเก้นไลท์สูตรน้ำตาล 2%เรื่องการขับถ่ายมั่นใจบีทาเก้น
เครื่องเล่นวิทยุธรรมะ สั่งซื้อได้ที่ช้างไทยช้อปปิ้งโทร 092-352-4446 ใบเฟิร์น สุทธิยาลูกทุ่งสาวเสียงดีกำลังซุ่มทำร้านอาหารชื่อเก๋ๆว่า ร้านอร่อยใหญ่ให้เยอะ ที่จังหวัดนครนายกถึง2สาขาด้วยกัน บรรยากาศที่ร้านจะเป็นยังไงเราตามสาวใบเฟิร์นไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะใบเฟิร์น สุทธิยาค่ะ วันนี้ใบเฟิร์นจะพาทุกคนไปเยี่ยมชมร้านอร่อยใหญ่ให้เยอะสาขา 2 ของใบเฟิร์นนะคะ อยู่ที่ราวินการ์เด้นจังหวัดนครนายกนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูกันว่าบรรยากาศภายในร้านเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้าง ตามมาเลย เข้ามานะคะ อันดับแรกเราจะเจอเคาน์เตอร์นะคะ เคาน์เตอร์ด้านหน้าตรงนี้ จะมีเมนูอาหารแนะนำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบปีกไก่ทอดน้ำปลานะคะตำหมูยอ ต้มแซ่บไก่นะคะ อันนี้คือ signature ของร้านเราเลยนะคะตำกุ้งสดตำไทยไข่เค็มแบบสูตรโบราณนะคะ แล้วก็ที่พลาดไม่ได้เลยคือตำอร่อยใหญ่นะคะ ก็คือเป็นเมนู signature ของร้านเรานะคะ ก็เนี่ยนะคะ เราสามารถสั่งอาหารตรงนี้ได้หมดเลยนะคะ ว่าสั่งตรงนี้ได้เลยนะคะ ถัดมาอีกนิดนึงค่ะ เดินเข้ามาข้างในอีกนิดนึงนะคะ สองฝั่งนะคะ ทางฝั่งขวามือของใบเฟิร์นก็จะเป็น ร้านของฝากนะคะนี่ก็ร้านของฝากเหมือนกัน แต่ว่าโซนข้างในที่หลาย ๆ คนเห็นเคาน์เตอร์หน้าร้านของใบเฟิร์นนะคะ โซนที่ทำอาหารก็จะอยู่ข้างในนี้นะคะ นี่นะคะ นี่เราก็จะเห็นนะคะว่าบรรยากาศตอนเช้าเนี่ยทุกคนก็จะเตรียมของกันอยู่นะคะ ในส่วนของ ลูกค้าที่เข้ามาในร้านนะคะ สามารถจับจองที่นั่งได้เลยพื้นที่มีกว้างมาก ๆนะคะ ซ้ายขวา นะคะ สามารถเลือกนั่งได้เลย จะมีทั้งซุ้มด้านหน้านะคะ ที่สามารถนั่งได้นะคะ แล้วก็จะเป็นแบบว่า เป็นโต๊ะนะคะ แล้วก็จะมีแบบว่า กลางแจ้งทางฝั่งนู้นนะคะ จะมีแบบว่ากองฟางเล็กๆให้ทุกคนได้นั่งกันด้วยนะคะ เด็กๆก็จะชอบมากๆเลยนะคะ เพราะว่าที่เนี่ยมีพื้นที่รับรองสำหรับเด็ก ๆ ด้วย ก็จะมีทั้งของเล่น มีทั้งชิงช้าให้เด็กๆ ได้แบบทำกิจกรรมกันนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะ ร้านของใบเฟิร์นเนี่ยเป็นร้านอาหารอีสานนะคะ ก็จะมีเมนูแซ่บๆเยอะมากๆเลยนะคะ มีตั้งแต่แบบว่า baby จนถึงแซ่บจัดจ้านมากๆนะคะ ก็ฝากทุกคนด้วยละกันนะคะ เผื่อใครผ่านไปผ่านมาที่นี่ก็สามารถแวะกันเข้ามาได้ที่ราวินการ์เด้นจังหวัดนครนายกนะคะ ค่ะและสุดท้ายนี้นะคะใบเฟิร์นขอฝากร้านอร่อยใหญ่ให้เยอะสาขา 2 ของใบเฟิร์นด้วยนะคะ ที่ราวินการ์เด้นนะคะ จังหวัดนครนายกนะคะ ต้องบอกก่อนว่าจริงๆใบเฟิร์นมี 2 สาขานะคะ สาขาแรกอยู่ที่ตลาดจามจุรีมาร์เก็ตค่ะ เราจะเปิดทำการทุกวันเลยตั้งแต่ 9 นาฬิกาจนถึง 16 นาฬิกานะคะ แล้วเราจะหยุดทุกวันอังคารนะคะ ส่วนที่ราวินการ์เด้นนะคะ เราจะเปิดแค่เสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะคะ ใครที่คิดถึงกันก็สามารถไปหากันได้ไม่ว่าจะเป็นที่ตลาดจามจุรีแล้วก็รวมถึงราวินการ์เด้นด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันนะคะ มาตำความแซ่บมาลองความแซ่บแล้วจะรู้ว่า เด็ดแค่ไหนค่ะ
โอ้โห โอ้โห บรรยากาศดีมาก เอาเป็นว่าใครที่ผ่านไปผ่านมาที่จังหวัดนครนายก ก็อย่าลืมแวะไปอุดหนุนร้านอร่อยใหญ่ให้เยอะของสาวใบเฟิร์นกันนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย